สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ นั่นแหละค่ะคือตัวสำคัญ เพราะท่านจะได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่านคะดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้นะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สิ่งที่เหนือความคาดหมายมักจะเกิดขึ้น บางท่านจะมีแรงกระตุ้นบางอย่างภายในดวงจิต ความคิดสร้างสรรค์นะคะ แก้ไขกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ไวมากเก่งมาก เริ่มปฏิวัติตัวเองจริงจังมากขึ้น มีโชคลาภด้านการเงิน แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้าง ต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษ มารับฟังกันได้เลยนะคะ ดาวศุกร์ย้ายวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ลากยาวไปจนถึงวันที่ สอง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะคะ เพราะปกติดาวศุกร์เขาจะย้ายรายเดือน แต่ย้ายครั้งนี้รู้สึกว่า สี่ เดือนเต็ม ช่วงนี้ท่านมักจะได้สัมผัสกับสิ่งเหนือธรรมชาติ บางท่านฝันแปลกและจะได้ไปสถานที่แปลกๆ อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้าง ท่านมักจะมีลางบอกเหตุล่วงหน้า เรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ จะมีเรื่องดีๆ ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างมากระตุ้นทำให้ท่านนั้นสัมผัสได้ว่าเร็ววันนี้ท่านจะได้สัมผัสกับเรื่องนั้นเรื่องนี้และเป็นเรื่องที่ดี เป็นช่วงที่จะมีคนคอยช่วยเหลือมีมิตรแท้อยู่ข้างกาย มีผู้อุปการะเลี้ยงดู มีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยด้วยนะคะ บางท่านจะได้โชคลาภจากการเดินทาง และการเดินทางก็จะไกลขึ้น ได้ไปสถานที่เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ ได้เข้าร่วมพิธีกรรมทางบางอย่างทางศาสนา ภาระค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานหรือว่าคนอายุน้อยกว่า ซึ่งท่านอุปการะเลี้ยงดูอยู่จะเพิ่มขึ้น บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ที่ดินอสังหารถจะให้โชคให้ลาภ คำว่าให้โชคให้ลาภจะมาในหลากหลายรูปแบบนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านใดจะได้ในรูปแบบใด ช่วงนี้ไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆ จัดบ้านให้เป็นระเบียบสวยงามเรียบร้อยให้ดูโล่งโปร่งสบายนะคะ เพื่อรับพลังงานดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านจะให้โชคสิ่งดีๆข่าวดีหรือเงินที่คาดไม่ถึงมักจะเข้ามา ท่านใดที่ใช้รถในการเดินทางเพื่อทำงานเพื่อหากิน ช่วงนี้ดีค่ะ นายหน้าขายที่ดินอสังหาต่างๆ ค้าขายของสวยงาม ไม้ดอกไม้ประดับ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับโลกโซเชียลออนไลน์เที่ยวงาน ทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษาช่วงนี้ดีขึ้น และท่านจะมี connection เพิ่มขึ้น ได้รู้จักกับคนใหม่ๆ ได้รู้จักชาวต่างชาติ และจะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆ ได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ ได้รับผลประโยชน์จากการออกพบปะผู้คน เป็นช่วงที่ท่านจะมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดคนให้เข้าหา ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม หรือไม่ว่าท่านจะติดต่อดำเนินการเรื่องอะไรก็ตาม ท่านมักจะเจอคนที่มีจิตใจดี คอยให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านติดขัด การพูดคุยการติดต่อสื่อสาร ช่วงนี้ถึงแม้ว่าบางช่วงจะติดขัดไม่ค่อยจะราบรื่น แต่ด้วยความสามารถของท่าน ก็ถือว่าท่านจะแก้ไขได้ หรือท่านอาจจะพลาดบางอย่างที่คาดหวัง แต่กลับได้บางอย่าง ที่ไม่ได้คาดหวังมาทดแทน หากกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่สิ่งนั้นจะเข้ามานะคะ ดวงดีนะคะ ดวงมีดีมีแย่ แต่ไม่ถึงขั้นเสียหาย และช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะได้ เดินทางไกล บางท่านได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ จะได้พบปะญาติพี่น้องที่อยู่ห่างไกลกัน จะได้พบเจอกับเพื่อนสนิทมิตรสหาย ที่ไม่ได้เจอกันมานาน เตรียมตัวเตรียมเงินรอได้เลยค่ะ ช่วงนี้การเดินทางถี่ขึ้นแน่นอน ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ มีการเปลี่ยนที่นอนชั่วคราว นะคะ ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ และบางท่านได้สิ่งของราคาแพงๆ ได้ทรัพย์สินมีค่า ได้ บางท่านเป็นทรัพย์สินชิ้นแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ ได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ ท่านใดที่รอการเป็นหนี้ที่ผ่านมาท่านได้ยื่นเอกสารขอกู้ขอยืม จากสถาบันการเงินต่างๆเอาไว้ ช่วงนี้มีข่าวดีได้รับการอนุมัติ หรือบางท่านจู่ๆก็ได้เครดิตวงเงินเพิ่ม บ้านและรถจะให้โชคให้ลาภ บางท่านจะได้เซ็นสัญญาตัดสินใจ อาจจะมีการตัดสินใจร่วมหุ้นร่วมทุนกับเพื่อนสนิทหรือว่าคู่ครอง หรือทำธุรกิจกับคนในครอบครัว และหากท่านพื้นฐานดวงดีๆนะคะ ในช่วงระยะเวลาสี่เดือนนี้ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีดวงได้หยิบจับเงินก้อนโต งานจะเกิดการเจริญก้าวหน้า ทำอะไรก็ตาม หากมีคู่แข่งหรือว่าประกวดแข่งขันช่วงนี้จะเกิดข่าวดีค่ะ แต่ว่ามีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้ ท่านได้มากแต่ก็จ่ายออกมากเช่นเดียวกัน รายจ่ายบางอย่างจู่ๆก็ผุดขึ้นมาโดยที่ท่านคาดไม่ถึง รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าการที่รายจ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานเพิ่มขึ้น มักจะเกิดจากตัวท่านเองที่เต็มใจจ่ายออกไป เช่นซื้อเสื้อผ้าให้กับบุตรหลานหรือว่าให้บุตรหลานเรียนพิเศษส่งเสริมสนับสนุนในสิ่งที่เขาอยากทำ พาคนในครอบครัวเดินทางท่องเที่ยว บางท่านจะมีการนำเงินไปลงทุนเพิ่ม หากค้าขายก็จะมีการนำ ซื้อสินค้าเข้าร้านสต็อกสินค้า เป็นช่วงที่ท่านเห็นอะไรก็อยากได้อยากซื้อ อยากใช้เงินเพื่อสร้างความสุข ของตัวเอง และจิตใจอ่อนไหวเชื่อคนง่ายขี้สงสาร ให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนรอบข้าง ระวังถูกหลอกถูกโกง หลอกให้รัก หลอกให้ลงทุน หลอกให้ซื้อ ฉะนั้นท่านจะต้องมีสติ ไม่ว่าท่านจะนำเงินไปทำอะไรก็ตาม หรือจะโอนเงินให้กับใครก็ตาม จะให้เงินใครจะช่วยเหลือใคร ดูให้ดีๆ ระวังจะเสียเงินเพราะใจอ่อน หรืออยากมีอยากได้เกินไป และช่วงนี้ท่านจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆ เพราะท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายกระทันหัน นะคะ อย่าประมาทสุขภาพ โดยภาพรวมดาวศุกร์ย้ายช่วงนี้ท่านจะโชคดีมากๆหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะโชคดี ใช้คำว่ามีโชคมีลาภก็ได้ นั่นก็คือการเงินรายรับจะไหลเข้ามาดี แต่ว่าอยากจะให้ท่านระมัดระวังจะทะเลาะกับคู่ครองคนรัก ด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือบางครั้งท่านเข้าใจผิด ในสิ่งที่คู่ครองเขาทำอยู่นะคะ หรือบางครั้ง ระวังจะ ทะเลาะกับ คู่ครองเรื่องเงินทองหรือบุตรหลาน โดยภาพรวมค่อนข้างดวงดี ยังคงเหนื่อยตามปกตินะคะ และท่านจะได้รู้จักกับคนเพิ่ม แน่นอนช่วงนี้จะได้สัมผัสกับ คำว่าอะไรแปลกใหม่นะคะ อะไรแปลกๆ อะไรที่ไม่คิดว่าจะได้บางครั้งจู่ๆก็ได้มา อะไรที่ท่านคาดไม่ถึง มักจะเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ เป็นสิ่งที่ อธิบายไม่ได้ บอกคนอื่นก็ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรา ไม่เหมือนคนอื่น อะไรประมาณนั้นนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ขอให้ท่านร่ำรวยกว่าใคร ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่น กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านร่ำรวยกว่าใคร ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่น ให้เจอแต่คนดี ให้มีแต่คนรัก สวัสดีค่ะ